อันดับหนึ่งของโลก
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า YouTube ตอนนี้ทุกคนยังไงก็ต้องอยู่ดู YouTube
ถูก
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มี Wi-Fi แน่นอน
มี
นะครับ ดังนั้นก็จะต้องดู YouTube พอยสำคัญก็คือนะครับ คนส่วนใหญ่ 90% จะยังไม่รู้ว่า YouTube ทำงานยังไง
อืม
เรามักจะดูนะใช่ไหมพี่ yotee นะครับพอพี่ yotee เข้ามาวันแรกเสร็จปุ๊บพี่ yotee ตัดสินใจเปิดช่องตัวเองนะหน้าทันทีเลยเพราะว่า
อืม
พี่ yotee จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ผ่านช่องทีวีอันดับหนึ่งของโลกนะครับนั่นคือคำว่า YouTube ภายใต้ชื่อว่า yotee TV แล้วก็ tv yotee ทีนี้ YouTube เติบโตมายังไง ขออนุญาตนะครับเล่าสู่การเติบโตของ YouTube นิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ 11 ปีที่ผ่านมาครับพี่นะครับอาจารย์อิงเนาะ
ได้ครับ เอาเข้าอาจารย์เดียว
อาจารย์อิง
ขอบคุณให้ที่ให้เกียรติ
<laughs> YouTube ครบรอบ 11 ปีไปเมื่อวันที่ 23 เมษายน YouTube แรกของโลกเกิดขึ้น วันนั้นเวลา 8:27 น.ของเจ้าของ YouTube อ่ะเขาไปเที่ยวสวนสัตว์
อืม
นะครับเขาก็อัพขึ้นมาปั๊บเป็น YouTube ประวัติศาสตร์ของโลก
อืม
ผ่านไป 1 ปีกับอีกประมาณ 3 เดือน Google ก็ไป Take over ก็ซื้อ YouTube ไปทั้งบริษัทเลย ภายใต้วงเงิน 1.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
หรือว่าประมาณ 60,000 กว่าล้านบาท แล้วพัฒนา 11 ปีที่ผ่านมามันจะกลายเกิดเป็นนะครับอันดับแรกก็ YouTube อเมริกา เข้ามาสู่ section การแบ่งการโฆษณาสู่ YouTube อังกฤษ
ครับ
สู่ YouTube ออสเตรเลีย
อืม
สู่ YouTube ฝรั่งเศส อิตาลี นะครับ สู่ YouTube เกาหลี YouTube Japan YouTube อินเดีย จนกระทั่ง 1 พฤศจิกายน 2014
2014
ก็เกิด YouTube ประเทศไทยเกิดขึ้น
โอ้2014ครับ
ช่วงเปิดมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราดู
อืม
YouTube ได้ทั่วโลกนะครับ
ครับผม
แต่ว่าการที่เป็น YouTube ประเทศไทยมันหมายความว่าคนไทยจะได้ตังค์จาก YouTube ด้วย
อ๋อ
นะครับ อัพขึ้นไปนะครับ อาจารย์อิงคลิกดูพี่ yotee ใช่ไหมที่ปัตตานีเขาได้ตังค์แล้วครับ
อ๋อ
<laughs> แค่คลิกดูก็ได้ตังค์นะครับขณะเดียวกันถ้าอาจารย์ present ในเรื่องของให้แม่บ้านตัดเย็บเสื้อผ้า ให้เขาสาธิตไป
อืมอืมอืม
อาจารย์อิงครับ ดูการตัดเย็บเสื้อผ้าดูรอบเดียวไม่เป็น ไม่มีทางเป็นครับเขาจะต้องดู2รอบใช่ไหมเขาดู3รอบดู10รอบดู100รอบเขาได้ตังค์100รอบเลยครับ
อืม ครับ อืม
นะครับงั้นผมขออนุญาตให้ YouTube ประเทศไทยเล่าตัวของมันเองดีกว่าครับ
เขา